ก๊าซธรรมชาติเกิดจากการสะสมและทับถมกันของซากพืช ซากสัตว์ สะสมเป็นเวลานาน จนเกิดการรวมตัวกันเป็นก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติที่ประกอบด้วยมีเทน หรืออีเทน ที่เรียกว่าก๊าซแห้ง นั้นจะมีสถานะเป็นก๊าซที่มีอุณหภูมิและความดันบรรยากาศ ดังนั้นการส่งจึงจำเป็นต้องวางท่อส่งก๊าซ ซึ่งก๊าซชื้นที่มีโพรเพนและบิวเทน ซึ่งทั่วไปจะปนอยู่ประมาณ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ จะมีสถานะเป็นก๊าซที่มีอุณหภูมิและความดันบรรยากาศ แหล่งกักเก็บปิโตรเลียม เกิดจากการปรับตัวของเปลือกโลก สภาพของชั้นหิน จะเกิดการโค้งงอหรือเลื้อยตัวออกจากกัน ทำให้ปิโตรเลียมที่สะสมอยู่ในชั้นหินเดิมถูกแรงบีบอัด ให้เคลื่อนตัวมาอยู่ในโครงสร้างชั้นหินที่มีรูพรุน เหมือนกับน้ำที่อยู่ในฟองน้ำกลายเป็นแหล่งน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติ ซึ่งจะอยู่ในระดับความลึกต่างๆกัน ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ฟุต จนถึงหลายกิโล จนเมื่อประมาณไม่ถึง สองร้อย ปีที่ผ่านมา มนุษย์เริ่มพัฒนาสร้างเครื่องจักรไอน้ำเพื่อใช้กับรถยนต์ รถไฟ และสิ่งต่างๆ ซึ่งจะต้องตัดไม้มาเผาเป็นเชื้อเพลิง ตัดเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ เพราะความต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นทุกทีจนมีมนุษย์หัวดีคนหนึ่ง หาพลังงานอื่นๆ มาใช้และสำรวจพบน้ำมันดิบ ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ สามารถนำขึ้นมาใช้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ขุดหาก๊าซธรรมชาติเป็นอย่างไร หนึ่ง เริ่มจากการสำรวจโดยการวัดคลื่นความไหวสะเทือน โดยการยิงคลื่นเสียงทะลุชั้นหินลงไปพอคลื่นสะท้อนกลับมา ก็จะมีอุปกรณ์คอยจับ แล้วบันทึกข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วก็เอาข้อมูลกลับมาในสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพทันที ก็นำเอาข้อมูลไปใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่กว่าเดิม แล้วก็มีนักธรณีวิทยาและนักธรณีฟิสิกส์ผู้เชี่ยวชาญสมองใสหลายสิบคนช่วยกัน ประโยชน์และองค์ประกอบของก๊าซธรรมชาติ ก๊าซมีเทน ใช้ผลิตไฟฟ้าและใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งใช้กับรถยนต์ ก๊าซอีเทนและโพรเทน ใช้เป็นวัตถุดิบในโรงงานปิโตรเคมี ก๊าซโพรเพนและบิวเทน ใช้เป็นก๊าซหุงต้ม และใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานและรถยนต์ ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดกว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลอื่นๆ แต่มีปัญหาที่หาซื้อได้ยากกว่าถ่านหิน ขนใส่เรือมาไม่สะดวก และราคาแพงมาก จึงต้องวางท่อก๊าซมายังโรงงานไฟฟ้า ซึ่งปกติแล้วต้องมีส่วนที่ผ่านป่า ชุมชน ไร่ นา และหมู่บ้าน จึงมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมอยู่พอสมควร